ผมยอมรับว่าปกติผมเป็นคนเลือกงาน ปกตินะ ถ้าไม่ใช่งานที่เกี่ยวกับการปราบตัวร้าย ผมก็ไม่ทำ แต่พักนี้ผมร้อนเงินสุดๆ ผมก็เลยยอมรับจ็อบเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่เกี่ยวกับการปราบตัวร้าย วันนี้ผมต้องทำถึงสามงาน งานแรกก็คือช่วยครูคณิตปราบเด็กดื้อ งานที่สองก็คือช่วยคุ้มครองพระสงฆ์รูปหนึ่งที่เทศดีมาก จนถูกพวกมารศาสนาขู่ทำร้าย ส่วนงานสุดท้ายของวัน คนที่จ้างผมเป็นแค่เด็กประถม พี่สาวของน้องเขาหายตัวไป และน้องเขาต้องการให้ผมช่วยตามหา สามงานในวันเดียว ผมจะไหวไหม คำตอบก็คือ ไหวอยู่แล้ว ก็เพราะผมคือ เดอะ ผวน ฮีโร่พันใหม่ สายเข้าใจยาก ผมไม่รอช้า รีบออกไปพบกับครูคณิต สวัสดีครับ มีอะไรให้ช่วยรีบว่ามาเลยครับ วันนี้ผมต้องทำหลายงาน คืออย่างนี้นะ ฉันอยากจะบอกเด็กดื้อพวกนี้ว่าอาทิตย์หน้ามีสอบวัดความรู้ แต่ฉันพูดไปหลายรอบแล้ว เหมือนเด็กจะไม่รับรู้เลย เด็กพวกนี้มันซนจนไม่ฟังอะไรที่ฉันพูดเลยนะสิ ซนทุกคาบ ซนทุกคาบงั้นเหรอครับ งั้นผมขอเปลี่ยนซนทุกคาบเป็นทราบทุกคน คุณครูครับ พวกเราทราบทุกคนแล้วนะครับ ในสิ่งที่ครูอยากบอก สุดยอดเลย ในที่สุดเด็กพวกนี้ก็ไม่ซนทุกคาบ แต่ทราบทุกคน ใช่แล้วครับ โอเค ถ้าเรียบร้อยแล้วก็โอนเงินให้ผมด้วยนะครับ ผมส่งเลขบัญชีให้แล้ว ในที่สุดงานแรกก็จบไปแล้ว ผมรีบวิ่งไปที่วัด เพราะมันคือสถานที่ที่ผมนัดกับพระสงฆ์เทศดีที่ต้องการการคุ้มครองจากผม แต่ผมกลับไม่ได้คุยกับพระสงฆ์เทศดี ได้คุยกับแม่ชีแทน สวัสดีครับแม่ชี ผมมาขอพบพระสงฆ์เทศดี รูปที่กำลังถูกมารศาสนาขู่ทำร้ายอยู่นะครับ วันนี้ท่านคงไม่ออกมาพบหรอก เพราะว่าตั้งแต่เช้าแล้ว มีคนดำมายืนคอยแถวเจดีย์และถ้าดูดีๆ จะเห็นว่าในมือถือมีดอยู่ด้วย ท่านคงกลัวมาก ออกมาไม่ได้หรอก จริงด้วย แถวเจดีย์มีคนดำคอยอยู่ แต่ไม่เป็นไร เพราะผมจะขอเปลี่ยน คนดำคอยเป็นคนดอยคำ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย ทำไมเรากลายเป็นแบบนี้ พ่อจ๋า แม่จ๋า ตอนนี้มันคงช็อกเกินกว่าจะมาคิดเรื่องทำร้ายพระสงฆ์เทศดีแล้วล่ะครับ ถือว่างานผมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ อย่างไรก็ตาม ผมบอกแม่ชีว่างานนี้ผมไม่คิดเงิน เพราะถือว่าทำเพื่อศาสนาครับ ในที่สุดวันนี้ก็เหลือแค่งานสุดท้าย ผมรีบไปพบเด็กหญิงที่จ้างผม หลังจากถามรายละเอียดงาน เธอบอกว่าพี่สาวของเธอหายตัวไปสองอาทิตย์แล้ว ไม่รู้จะทำยังไง ตำรวจก็ไม่เจอเบาะแสอะไรเลย ผมยอมรับว่า แม้แต่คนฉลาดอย่างผม ก็ยังต้องเค้นสมองแทบตายกว่าจะนึกอะไรออก แต่ในที่สุดผมก็นึกออก ขอเปลี่ยนหายตัวเป็นหัวตาย ทันใดนั้นเอง พี่สาวของน้องคนนี้ก็ไม่ใช่คนหายตัว แต่เป็นคนหัวตาย คิดดูสิครับ ถ้าเธอหายตัวไปสองอาทิตย์ จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ และก็ไม่รู้จะกลับมาตอนไหน แต่เพราะฮีโร่อย่างผม พี่สาวของน้องคนนี้จึงกลับมาแล้ว ส่วนเรื่องปลอดภัยไหม ถ้าไม่นับหัวที่ตาย ก็ปลอดภัยทั้งตัวครับ เออน้องครับ พี่ไม่คิดเงินแล้วกัน ถือว่างานนี้พี่ไม่ได้พาพี่สาวของน้องกลับมาในสภาพที่ดีเท่าไหร่ ถือว่าพี่ช่วยแล้วกันนะ สรุปแล้ว วันนี้ผมทำไปสามงาน แต่ก็ได้เงินเท่ากับทำวันละงาน เหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไร ได้ก็คือได้อะนะ ได้ทั้งเงิน ได้ทั้งช่วยคนไง